สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำวันนี้วันที่ สิบเจ็ด เดือนสิงหาใช่ไหม เดือน แปด สิงหาคม โอเค ถูกต้องแล้ว โอเค เริ่มต้นที่ time frame daily นะจ๊ะทุกคน เอ่อ ราคาที่ daily นั้นวันนี้แท่งสีแดงทะลุลงมาใต้รั้วนะครับ กำลังเดินทางนะ ก็แบบว่าเอ่อ เมื่อวานก็ sideway หนักแหละ แล้วก็วันนี้ก็ยังวิ่งอยู่ในกรอบของเมื่อวานอยู่นะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นวันนี้คือแท่งนี้นะครับ ล่าสุดมีสัญญาณกดดันนะครับ ลูกศรสีแดงเนี่ยหมายความว่าแท่งนี้จะโดนกดลงค่อนข้างเยอะ แต่ว่ากดไปได้ไกลแค่ไหนนั้นก็ เอ่อ ต้องติดตามดูตอนต่อไปนะ เพราะว่าตอนนี้คือทุก time frame เลยนะครับ ตั้งแต่ daily เนี่ยแรงซื้อไม่มี แรงขายไม่มี sideway หนักมากประมาณนั้นเองนะคะ แล้วก็ที่ Daily เนี่ยสัญญาณ bull เนี่ยมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ แต่ว่าน่าจะเป็นตัวที่ทำให้ชะลอในการลงนะ เพราะว่าเมื่อวานก็ไม่ได้ลงเยอะเนาะ เพราะมัน sideway ในกรอบแคบๆนั่นเองนะคะ แต่ความหวังถัดไปของ time frame นี้นะคะ คือ support หนึ่งเจ็ดห้าสี่ นั่นเอง โอเค ก็คือลงลงมาใต้กลางกรอบแล้วหลุดลงมาถึงข้างล่างแล้วเนี่ย ก็มีลุ้นนะว่าจะลงไปข้างล่างนั่นเองนะคะ แต่จะจริงหรือเปล่า อ่า มาดู สี่ ชั่วโมง ที่ time frame สี่ ชั่วโมงนะคะ ก็ตั้งแต่เปิดตลาดช่วงเช้า หลังจากที่เมื่อวาน sideway ค่อนข้างหนักก็ราคาก็ดันขึ้นไปเกือบจะ test จุดที่เรามองเมื่อวานนะคะ ก็คือกรอบด้านบนของ time frame สี่ ชั่วโมงนะคะ ที่หนึ่งแปด ขอโทษ หนึ่งเจ็ดแปดสามจุดศูนย์ห้า นะคะ ก็ถือได้ว่าเกือบจะแตะนั่นแหละนะคะ แล้วก็ราคาก็เทกลับลงมาใหม่ แล้วก็มาชะลอตัวอยู่ข้างล่างนะคะ ใกล้ๆกับ support ของ เอ่อ time frame สี่ ชั่วโมงรายวันวันนี้นะคะ กรอบล่างของเขาอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งจุดสามสี่ นะคะ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยอยู่สูงกว่านี้นิดนึง เมื่อวานก็พยายาม test แล้วก็ทะลุไม่ผ่านก็เลยเป็นการขยายกรอบนั่นเองครับ เมื่อวานอยู่แถวๆ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่ นี้แหละ โอเค <laughs> ลงไปไม่กี่ร้อยจุดนะคะ แล้วก็เห็นสัญญาณ bull มาแล้วเนี่ยนะครับ ราคาก็ยังป้วนเปี้ยนอยู่ข้างล่างเนี่ย ก็แสดงว่าตัวนี้อาจจะเป็นแบบทำให้ชะลอในการลงเฉยๆนะคะ <coughs> แล้วก็ทีนี้แรงซื้อแรงขายเองนะคะ ที่ time frame สี่ ชั่วโมง ไม่มีทั้งคู่เลยนะจ๊ะ ณ ปัจจุบันเองนะครับ แต่ว่า direction ของฝั่งขายก็เริ่มแบบมีเขามากกว่าฝั่งขึ้นนะ โอเค แท่งราคาสร้างกรอบราคา สี่ ชั่วโมงอยู่ใต้รั้วเหมือนเมื่อวานที่เราเห็นนั่นแหละ เพราะฉะนั้นราคายังติดอยู่ในนี้นะครับ ประมาณ หนึ่งพัน กว่าจุดนะ ถ้าวันนี้กดลงได้ เลเวลถัดไปของ support ของคุณนะครับ ด่านแรกอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดหกสี่ นะคะ แล้วก็ด่านถัดไปสุดระยะสวิงรายวันอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดห้าเก้าจุดแปดแปด นะ แล้วถัดลงไปนั่นข้างล่างค่อยเป็นกรอบล่างของ Daily ที่ หนึ่งเจ็ดห้าสี่จุดศูนย์แปด นั่นเองนะครับ อันนี้คือ มุมมองสี่ชั่วโมงนะครับ ก็คือฝั่งขาลงยังดูแบบมีลุ้นมากกว่าขาขึ้นนะครับ เพราะว่าราคาถูกกดลงใต้ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ แล้วก็เหมือนอยากจะกดลงมา test แอล เอ็ม เอ สองร้อย ประมาณนี้นะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่ไปนะ เพราะว่าแรงซื้อแรงขายไม่มีเลย sideway นะคะ ก็มีความสมเหตุสมผลในการ sideway ของราคาในช่วงนี้ก็คือ อย่าลืมว่าเย็นนี้นะครับมีนัดประชุมสำคัญนะคะ ก็คือ เอฟ โอ เอ็ม ซี Meeting นะคะ ของ Federal Reserve นะคะ ตอนตีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นนัดที่แบบนะนักลงทุนตลาดสินทรัพย์เสี่ยงนะก็กั้นหายใจอยู่ทีเดียวนะทุกคน เพราะว่าเอ่อจากครั้งที่แล้วนะครับ ตัวเลขดัชนี ซี พี ไอ ออกมาค่อนข้างดีนะคะทุกคน แล้วก็มองมองว่าเฮ้ยเงินเฟ้อมันลดลงแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตัวเลขการจ้างงานก็ออกมาค่อนข้างดีนะคะ แต่ว่าคณะกรรมการเฟดเนี่ยก็ยังส่งส่งเหมือนกับสัญญาณออกมาว่ายังวางใจเรื่องอัตราเงินเฟ้อไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นรอบนี้ก็ยังมาลุ้นอีกนะคะ จากที่เอ่อตอนที่ประกาศ ซี พี ไอ ครั้งแรกอะนักวิเคราะห์หลายท่านก็มองว่าเฟดมีโอกาสที่จะขึ้นดอกเบี้ยที่ ห้าสิบ basis point นะ แต่ว่าพอเอ่อกรรมการเนี่ยยังลงฉันทามติว่า อัตราเงินเฟ้อยังเบาใจไม่ได้เนี่ยก็ไม่แน่นะคะว่าคืนนี้เฟดจะออกมาที่ เจ็ดสิบห้า คือขึ้นดอกเบี้ยเพิ่มที่ เจ็ดสิบห้า basis point หรือเปล่านั่นเองนะคะ ถ้ายังขึ้นแรงอยู่เนี่ยก็อาจจะส่งผลให้สกุลเงินดอลลาร์ยังแบบแข็งค่าได้อยู่นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือประเด็นที่จะต้องจับตามองในคืนนี้ แต่ก่อนที่ข่าวจะมาตีหนึ่งก็ช่วงหัวค่ำนะคะ ทุ่มครึ่งก็มีข่าวนะ ดัชนีเอ่อ Core ซี พี ไอ เหรอ หรือว่า Core Retail Sale จำไม่ได้อ่ะ อ่ะ ขอดูหน่อย Core Retail Sale นะคะทุกคนตอนทุ่มครึ่งนะครับ อันนี้มาก่อนนะ ก็มามาลุ้นตัวนี้ก่อน แล้วก็มาลุ้นอีกทีนึงตอนตีหนึ่งนั่นเองนะครับ โอเคสำหรับราคาของวันนี้นะครับ ก็ไม่แน่ว่าช่วงก่อนข่าวมาเนี่ยอาจจะกระตุกขึ้นกระตุกลงในกรอบ หรืออาจจะกระตุกหลุดกรอบไปข้างใดข้างหนึ่ง ก็ลองติดตามดู โอเค เพราะฉะนั้นภาพรวมตอนนี้คือติดอยู่ในกรอบสี่ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าถ้าแหกกรอบออกไปได้เนี่ย เขาไปไหนได้บ้างเนาะ มาดู เอช หนึ่ง หน่อย เอช หนึ่ง ตอนนี้ก็ถูกกดลงใต้รั้วอีกแล้ว แล้วก็อยู่ชิด support ล่างนะคะ ของสี่ชั่วโมงมากกว่านั่นเองนะครับ ลงมาแล้วก็มี blue เนี่ยก็แบบดันขึ้น ก็เป็นลักษณะ sideway ไง สามสิบอะ สามสิบ นะคะ เมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้าราคาชืบขึ้นไปอย่างแรงนะครับ ติดอยู่ที่กรอบย่อยนะครับ resistance ย่อยที่ หนึ่งเจ็ดแปดสองจุดหนึ่งเจ็ด นะคะ แล้วก็ตบลงมาเทแรงเหมือนกันนะ แล้วก็ลงมาชิดข้างล่างอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค เยอะแค่ไหน ก็พันหนึ่งพอดีอ่ะ ก็วิ่งสนุกเลยถ้าใครตามทันนะครับ สิบห้า ขอดูหน่อย สิบห้า เหมือนกันนะครับ แต่เราสังเกตนะทุกคนตั้งแต่ time frame เอ็ม สิบห้า ไปจนถึง time frame daily เลย ตอนนี้ราคานะครับ เริ่มถูกกดลงใต้ อี เอ็ม เอ ของแต่ละ time frame อี เอ็ม เอ ห้าสิบ อี เอ็ม เอ อะไร อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ของแต่ละ time frame นะครับ บ่งชี้ว่าฝั่งขาลงยังคงมีอิทธิพลค่อนข้างสูงนั่นเองนะครับ ถ้าไม่ว่าอะไรนะครับ ก็คืออาจจะรอข่าวนั่นเอง อาจรอข่าวมากระตุ้นนั่นเอง แต่ว่าถ้าข่าวยังไม่มาก็ sideway รออะไรทำนองนี้นะคะ โอเค เห็นภาพแล้วล่ะว่า sideway ทีนี้มาดูด้านบนหน่อยเผื่อข่าวพลิกนะครับ ทำให้ราคาแบบว่า ขึ้นดีกว่า หรืออะไรก็ตาม <laughs> ถัดจาก resistance ที่ หนึ่งเจ็ดแปดสาม นะคะ เลเวลถัดไปของ resistance สำคัญวันนี้อยู่ที่ หนึ่งเจ็ดเก้าห้าจุดหนึ่งหก นะคะ ซึ่งเป็นสุดระยะสวิงด้านบนนะคะ แล้วก็ถัดขึ้นมาอีกนะคะ ก็เป็นกรอบด้านบนของ Daily ที่ หนึ่งแปดศูนย์สองจุดหนึ่งสอง นะคะ ทุกคนจะสังเกตว่าวันนี้เองนะคะ ตัวระยะสวิงรายวันอะไม่ ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะ สามพัน กว่าจุดนะ เพราะฉะนั้นก็เคยมีประวัติอยู่เหมือนกันที่ถ้าระยะสวิงข้างบนข้างล่างแคบเนี่ย ราคาอาจจะวิ่งภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะไปสุดทั้งสองฝั่งเลยได้นั่นเองนะคะ ก็คือมันจะผันผวนนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือให้ระมัดระวังเนาะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็นะ รอข่าวไปก่อนนะครับ แล้วก็ติดตามข่าวช่วงทุ่มครึ่งนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ใครจะมาเทรดด้วยกันนะครับ เย็นนี้นะครับ กี้มีไลฟ์ให้นะที่ ที่ไหน ที่หน้าแฟนเพจ Fulton Market Thailand นะครับ ตอน เอ่อ เดี๋ยวกี้มาไลฟ์ให้ที่เพจนี้นะคะ ประมาณตั้งแต่ เอ่อ เที่ยงคืนครึ่งเนาะ แล้วก็ไปจนถึงข่าวออกนั่นแหละ ก็นั่งเทรดด้วยกันไง จะได้ไม่เหงา ทีมนอนเช้าเตรียมตัวเลยนะ แล้วก็ช่วงหัวค่ำก็งีบไปก่อน แล้วก็มานั่งเทรดด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะจ๊ะ ลาไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกัน เจอกัน